จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการปกปิดหน้าอกในที่สาธารณะถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรงณช่วงเวลาหนึ่งของอินเดียการปกปิดหน้าอกเป็นเรื่องผิดกฎหมายผู้หญิงทุกคนต้องเปิดเผยหน้าอกเว้นแต่ว่าจะยอมจ่ายภาษีแต่ก็แน่นอนว่าชาวบ้านผู้ยากไร้ไม่มีเงินจ่ายพวกเธอจำต้องอยู่อย่างละอายและไร้ศักดิ์ศรีส่วนคนที่เป็นสามีก็เจ็บปวดใจที่ต้องยอมให้ผู้คนมากมายเห็นเรือนร่างของภรรยาผู้เป็นที่รักและนอกจากภาษีหน้าอกแล้วก็ยังมีภาษีหนวดผู้ชายคนไหนไม่มีเงินจ่ายภาษีก็ต้องโกนหนวดเคราให้เกลี้ยงเกลาอยู่เสมอไม่อย่างนั้นก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกับผู้หญิงที่ปกปิดหน้าอกแต่ไม่ว่าบทลงโทษจะรุนแรงมากแค่ไหนก็ยังมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกล้าฝ่าฝืนเพื่อเป็นการประท้วงกฎหมายที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมนางเกลีเธอเป็นผู้นำของกลุ่มผู้ประท้วงหลังมีผู้เข้าร่วมมากขึ้นทางการก็มีคำสั่งให้จับตัวเธอมาประหารส่วนผู้หญิงที่เข้าร่วมการประท้วงก็ถูกทุบตีและถูกบังคับให้เปิดเผยหน้าอกแม้นางเกลีพยายามสู้ตอบโต้แต่เธอก็ไม่สามารถสู้ได้ไหวเธอถูกเปลื้องผ้าต่อหน้าผู้คนและกำลังจะถูกตัดคอประหารแต่ทันใดนั้นผู้นำคนวรรณะต่ำก็ได้เข้ามาช่วยชื่อของเขาคือเชควาเขาเป็นนักสู้ที่มีฝีมือฉกาจเขาจัดการพวกทหารได้ด้วยตัวคนเดียวจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อคนวรรณะต่ำเริ่มขึ้นเมื่อหลายปีก่อนในตอนนั้นเชควายังเป็นแค่พ่อค้าวรรณะต่ำครอบครัวของเขามีฐานะค่อนข้างดีเพราะค้าขายกับต่างชาติมาตั้งแต่บรรพบุรุษในวันหนึ่งเชความาขอเข้าพบขุนนางเพื่อขอใบอนุญาตส่งออกเครื่องเทศซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้เห็นความเลวร้ายไร้มนุษยธรรมที่เกิดขึ้นกับประชาชนชาวอินเดียโดยหลังจากที่ถูกอังกฤษรุกรานเหล่าขุนนางก็ปรับตัวเพื่อความอยู่รอดด้วยการทอดทิ้งประชาชนตาดำๆไปเลียแข้งเลียขารับใช้อังกฤษซึ่งส่วนหนึ่งของการรับใช้ก็คือการกดขี่ชาวอินเดียด้วยกันเองราวกับคนเหล่านั้นไม่ใช่คนเช่นการจับหญิงชาวบ้านมาเป็นทาสและบังคับให้นักมวยสู้กันจนตายไปข้างเพราะนั่นคือความบันเทิงของพวกอังกฤษที่มักอ้างตนว่ามีอารยธรรมมากกว่าซึ่งทางด้านเชควาก็ทนอยู่เฉยไม่ไหวเขาเสี่ยงชีวิตเข้าขัดขวางจนทำให้ถูกทหารอังกฤษจับตัวแต่เขาก็สู้ตอบโต้อย่างห้าวหาญและสามารถหลบหนีไปได้สำเร็จซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อคนวรรณะต่ำตัดฉากกลับมาในปัจจุบันการต่อสู้ทางชนชั้นวรรณะของเชควาในสายตาของชาวบ้านมันคือการต่อสู้ที่กล้าหาญและน่ายกย่องแต่ในสายตาพวกขุนนางชั่วมันคือความจองหองอวดดีไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงพวกเขาเลยจ้องเล่นงานเชความาโดยตลอดซึ่งเมื่อเชควาลงมือสู้กับทหารแม่ทัพและขุนนางก็รีบมาฟ้องราชาเพื่อให้ออกคำสั่งจับตัวมาประหารโทษฐานที่ตั้งตัวเป็นอริราชศัตรูออกตัวปกป้องหญิงสาวที่เลี่ยงภาษี จนทำให้บ้านเมืองเสียรายได้มหาศาลจากการที่ไม่สามารถเก็บภาษีได้ราชาปฏิเสธที่จะลงโทษเชคาวาด้วยเหตุผลว่าที่ผ่านมาขุนนางและผู้ที่ร่ำรวยไม่เคยจ่ายภาษี ยกเว้นก็แต่เชคาวาเขาเป็นเศรษฐีคนเดียวที่จ่ายภาษีเป็นประจำสรุปก็คือเชคาวาทำคุณประโยชน์มากมายให้บ้านเมืองด้วยเหตุนี้ราชาจึงไม่ประสงค์ที่จะเป็นศัตรูด้วยและอีกเหตุผลก็คือราชาหวังพึ่งพาฝีมือการต่อสู้ของเชคาวาตัดฉากไปเมื่อหลายวันก่อนราชาได้สั่งให้แม่ทัพออกตามล่าจับโจรรายหนึ่งให้ได้โดยเร็วเพราะสิ่งสำคัญที่ถูกขโมยไปคือสมบัติศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองแต่แม่ทัพก็ไม่มีวี่แววว่าจะสามารถไล่ล่าจับโจรมาได้เพราะโจรที่ขโมยสมบัติคือโคชุนนีซึ่งเป็นโจรที่มีฝีมือเก่งกาจด้วยเหตุนี้ราชาจึงได้เรียกเชคาวามาพบเพื่อขอให้ช่วยตามจับโคชุนนีและนำสมบัติศักดิ์สิทธิ์กลับมาโดยเร็วแต่ทั้งด้านแม่ทัพที่กลัวเสียหน้าก็ได้ออกตัวคัดค้านราชาโดยมีบรรดาขุนนางสนับสนุนซึ่งพวกเขาก็ได้อ้างกฎประเพณีที่ห้ามไม่ให้คนวรรณะต่ำดูสมบัติศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่พวกเขาจะบอกราชาก็คือต่อให้เชคาวาจะทำภารกิจสำเร็จแต่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีมลทินมัวหมองทางด้านราชาโต้แย้งทันทีว่าถ้าเป็นเช่นนั้นสมบัติก็คงจะมีมลทินตั้งแต่ตอนที่ถูกโจรวรรณะต่ำขโมยไปแล้วซึ่งราชาก็ยังยืนยันว่าจะมอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้กับนักรบที่เก่งกาจอย่างเชคาวาเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนำสมบัติกลับมาให้เร็วที่สุดทางด้านเชคาวาแสดงความมั่นใจว่าเขาสามารถทำได้แน่นอนแต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธคำขอเพราะเขาไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้สภาเกิดความวุ่นวายเหล่าขุนนางตอบโต้และแสดงความไม่พอใจกับการที่เชคาวาทำตัวอวดดีแถมยังพูดเหมือนว่าเป็นความผิดของขุนนางในทั้งที่พวกเขาคัดค้านตามกฎประเพณีเพื่อไม่ทำให้บ้านเมืองเจอกับหายนะเมื่อเห็นว่าราชาหนักใจเชคาวาก็ปฏิเสธคำขออีกครั้งเพื่อให้ราชาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นซึ่งสุดท้ายแล้วราชาก็จำต้องยอมทำตามเหล่าขุนนางเพื่อไม่ทำให้สภาเกิดความวุ่นวายแต่ถึงอย่างนั้นราชาก็ยังหวังพึ่งเชคาวาด้วยเหตุนี้ราชาจึงตัดสินละเว้นโทษสำหรับเรื่องที่เขาสู้กับทหาร ในวันหนึ่งมีคณะแสดงคทากลีมาทำการแสดงซึ่งตามกฎแล้วคนวรรณะต่ำไม่สามารถดูได้เพราะการแสดงจะจัดขึ้นที่วัดแต่ปู่ของเชคาวาชอบการแสดงนี้มากๆเขาเลยไปดูการแสดงที่นอกวัดเนื่องจากกำแพงวัดพังทรุดโทรมจนสามารถดูการแสดงจากด้านนอกได้แต่เมื่อขุนนางมาเห็นก็ไม่พอใจ ปู่ของเชคาวาชี้แจงอย่างนอบน้อมว่าเขาไม่ได้เข้าเขตวัดจึงไม่ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎแต่หากทำให้ไม่พอใจเขาก็จะไม่ดูต่อและจะกลับทันทีพวกขุนนางไม่ยอมให้กลับเพราะจะใช้โอกาสนี้เอาคืนเชคาวาด้วยการลงโทษและหยามเกียรติปูแต่ไม่ทันไรเชคาวาก็ได้เข้ามาช่วยปูและจากนั้นเขาก็ข่มพวกขุนนางด้วยการประกาศว่าจะบริจาคเงินให้วัดใช้สร้างกำแพงขึ้นใหม่อีกทั้งเขายังจ้างคณะแสดงด้วยเงินค่าจ้างที่แพงกว่า30เท่าให้ออกมาทำการแสดงนอกเขตวัดเพื่อให้ปู่ของเขาสามารถดูได้ซึ่งขุนนางก็รวยไม่พอที่จะจ้างแข่งพวกเขาเลยยอมกลับไปพร้อมกับความโกรธตัดฉากไปที่แม่ทัพเขานำทหารฝีมือดีออกตามล่าโคชุนนีแต่ไม่ทันไรก็ถูกเล่นงานจนหมดสภาพซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวบ้านเสียขวัญและทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสียเกียรติหลังจากนั้นราชาเลยออกประกาศตั้งค่าหัวโคชุนนีเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนตามจับโจรซึ่งการทำแบบนี้มันก็ทำให้พวกขุนนางไม่มีข้ออ้างคัดค้านเพราะราชาไม่ได้เจาะจงมอบหมายภารกิจนี้ให้ใครเป็นพิเศษตัดฉากไปที่โคชุนนีแม้ถูกทางการตั้งค่าหัวแต่เขาก็ดูไม่เกรงกลัวเลยสักนิดนอกจากเขาจะไม่หนีไปซ่อนตัวแล้วเขาก็ยังจะเคลื่อนไหวอีกครั้งเนื่องจากในตอนที่ลงมือขโมยเขาไม่สามารถหนีออกมาพร้อมกับกล่องสมบัติได้เขาเลยเอาไปฝังซ่อนไว้ก่อนซึ่งเมื่อรู้ข่าวว่าอีกไม่กี่วันจะมีการจัดงานแต่งให้เจ้าชายโคชุนนีก็จะใช้เวลานั้นกลับไปเอาสมบัติเพราะทหารส่วนใหญ่คงจะไปอยู่ที่งานตัดฉากไปที่เชคาวานอกจากกำแพงวัดแล้วเขาก็ยังซ่อมแซมบูรณะส่วนอื่นๆซึ่งในระหว่างการก่อสร้างผู้ดูแลวัดก็อนุญาตให้คนงานสามารถสักการะและพักอาศัยอยู่ได้แต่ไม่นานหลังจากนั้นทหารก็บุกมาพร้อมคำสั่งจับตัวเชคาวาเพราะตามกฎหมายแล้วคนวรรณะต่ำไม่สามารถเข้าวัดและไม่สามารถสร้างวัดหรือเทวรูปใดๆได้เชคาวายอมให้ถูกจับตัวไปเพราะไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปด้วยซึ่งพวกทหารและขุนนางก็ได้ใช้โอกาสนี้เล่นงานเอาคืนและจากนั้นค่อยฆ่าให้ตายในคุกด้วยการวางยาพิษในอาหารแต่ก็มีทหารคนหนึ่งแอบมาบอกแผนลอบสังหารให้เชคาวารู้ทหารคนนั้นมีชื่อว่าคุรุปเขาเป็นลูกชายแม่ทัพคนก่อนซึ่งเคยมีอดีตบางอย่างกับพ่อของเชคาวาตัดฉากไปที่ราชินีหลังรู้ว่าเชคาวาถูกทหารจับตัวเธอก็พอจะเดาได้ว่านี่คือแผนชั่วของพวกขุนนางเธอเลยมีคำสั่งให้ปล่อยตัวเพื่อที่จะมอบหมายภารกิจลับให้เชคาวาตามจับโจรและนำสมบัติคืนมา ในคืนงานแต่งของเจ้าชายระหว่างที่คุรุปกำลังจะไปร่วมงานเขาสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างพอเขาไปตรวจดูเขาก็ถูกโจมตีโดยกองโจรที่กลับมาขุดเอาสมบัติแม้คุรุปสามารถจัดการพวกลูกน้องได้แต่การเอาชนะโคชุนีนั้นเป็นเรื่องยากสองฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร ซึ่งในระหว่างที่สู้กันอยู่นั้น เมื่อโคชุนีรู้ว่าคุรุปเป็นลูกชายของแม่ทัพคนก่อน เขาก็ได้บอกความจริงบางอย่างให้รู้ พร้อมทั้งเสนอให้คุรุปเปลี่ยนฝ่าย โดยโคชุนีได้ให้สัญญาว่าเขาจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง นอกจากความแข็งแกร่งแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตามจับโคชุนีได้ยาก คือเขามีชาวบ้านให้ความช่วยเหลือ เนื่องจากที่ผ่านมา โคชุนีขโมยเฉพาะทรัพย์สินของคนรวย และมักนำมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่หิวโหย เชคาวาเข้าใจถึงจุดประสงค์ที่ดี และเข้าใจชาวบ้านที่ให้ความช่วยเหลือโจร ด้วยเหตุนี้ เชคาวาจึงได้นำอาหารมาแจกจ่าย เพื่อให้ชาวบ้านไม่ต้องทำผิดกฎหมายเพื่อประทังชีวิต และเพื่อให้ชาวบ้านยอมให้ความร่วมมือ ซึ่งหลังจากนั้น เชคาวาก็ได้รู้เบาะแสสำคัญ ว่าโคชุนีกำลังจะขายสมบัติให้ชาวต่างชาติ ที่คุรุปเป็นคนติดต่อมาให้ ซึ่งเมื่อชาวต่างชาติได้เห็นสมบัติ เขาก็ประเมินว่ามันมีมูลค่ามหาศาล หากสามารถลักลอบไปขายที่อังกฤษได้ พวกเราจะร่ำรวยยิ่งกว่าราชาของที่นี่ แต่ไม่นานหลังจากนั้น เชคาวาก็ตามมาเจอสถานที่นัดพบ คุรุปเลยต้องรีบหนีไปก่อนที่จะถูกเจอตัว ส่วนโคชุนีก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปสู้ถ่วงเวลา แต่เชคาวาก็จัดการได้อย่างรวดเร็ว จนโคชุนีไม่สามารถหนีไปได้ทัน แม้ทั้งคู่ต่างก็สู้เพื่อคนวรรณะต่ำผู้ยากไร้ แต่แนวทางมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทางด้านเชคาวาสู้ด้วยอุดมการณ์ความกล้า ส่วนโคชุนีสู้ด้วยการก่ออาชญากรรมชั่วร้าย ที่แอบแฝงด้วยผลประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เชคาวารับไม่ได้ ในวันนี้เขาจึงต้องสู้กับโคชุนี ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือด แม้โคชุนีจะมีทั้งฝีมือและเล่ห์เหลี่ยม แต่สุดท้ายเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เชคาวาสามารถจับโจรมาลงโทษได้ และนำสมบัติกลับคืนมาได้ทั้งหมด วีรกรรมที่เก่งกาจและกล้าหาญนี้ทำให้ชาวบ้านดีใจและภาคภูมิใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ขุนนางและแม่ทัพโกรธ พวกเขาเลยหาเรื่องเล่นงาน ด้วยการฟ้องให้ราชาเอาผิดเชคาวา ที่กล้าฝ่าฝืนกฎหมายต่อหน้าพระพักตร์ด้วยการนำขบวนหญิงสาวชาวบ้าน ที่ไม่ยอมเปิดเผยหน้าอกตามกฎหมาย แต่ราชาก็ออกตัวปกป้องเชคาวา ว่าในเวลาดีๆแบบนี้ เราควรลดหย่อนผ่อนปลนเรื่องกฎหมาย แล้วหันมาสนใจคุณความดีที่เชคาวาทำ โดยหลังจากนั้น ราชาก็จะมอบรางวัลให้เชคาวา ตามที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งประกอบไปด้วยเหรียญรางวัลอันทรงเกียรติ และทองคำเป็นจำนวนมากถึง 1,008 เหรียญ แต่พวกขุนนางก็คัดค้าน โดยอ้างกฎประเพณีอีกเช่นเคย กฎนั้นคือการห้ามมอบรางวัลให้คนวรรณะต่ำ เมื่อเห็นราชามีท่าทีลำบากใจ เชคาวาก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้หวังรางวัล เขาเพียงแค่อยากรับใช้ราชา ส่วนเงินรางวัลพวกนั้น เขาเสนอให้ยกมันให้แม่ทัพ เพื่อนำไปใช้รักษาอาการบาดเจ็บ ที่เคยถูกโคชุนีเล่นงานอย่างหนัก แม่ทัพโกรธมากที่ถูกหยามเกียรติ แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรต่อหน้าราชา โดยหลังจากนั้น ราชาก็ตัดสินใจเปลี่ยนรางวัลที่จะมอบให้ จากเหรียญตราและเงินทอง มาเป็นการแต่งตั้งชนชั้นให้เชคาวา เพื่อที่หลังจากนี้ พวกขุนนางจะได้ไม่มีข้ออ้าง ว่าเชคาวาเป็นคนวรรณะต่ำอีกต่อไป ตัดฉากไปที่ขุนนางคนหนึ่งแม้เขาจะแก่จนเดินแทบไม่ไหวแต่จิตใจของเขากลับยังเต็มไปด้วยกามตัณหาเขาใช้ตำแหน่งและอำนาจบีบบังคับให้หญิงสาวคนหนึ่งมาแต่งงานด้วยซึ่งเมื่อหมดสิ้นหนทางเอาตัวรอดเธอก็ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเชคาวาแต่การให้ความช่วยเหลือเธอมันเสี่ยงที่จะทำให้เป้าหมายอื่นๆได้รับผลกระทบซึ่งเมื่อได้รู้แบบนั้นเธอก็เข้าใจและยอมกลับไปร่วมพิธีแต่งงานแต่เมื่อถึงเวลาเข้าห้องหอเธอก็สู้ขัดขืนขุนนางแก่และเพียงแค่เธอออกแรงเบาๆเขาก็สิ้นลมไปอย่างง่ายดายตัดฉากมาที่โคชุนนีความจริงแล้วเขาติดสินบนคนในวังมาโดยตลอดแต่ในตอนนี้กลับไม่มีใครมาช่วยเขาเลยพรรคพวกคนเดียวที่มาช่วยคือคุรุปซึ่งโคชุนนีก็ได้บอกที่ซ่อนทองที่เขาสะสมไว้ให้คุรุปไปขุดเอาได้ตามใจ แต่ก็ต้องแลกกับการที่เขาต้องฆ่าเชคาวาเพื่อล้างแค้นให้กับโคชุนี วีรกรรมที่น่ายกย่องของเชคาวาทำให้เหล่าขุนนางเสียหน้าและโกรธแค้นพวกเขาเลยผ่านมารังแกชาวบ้านด้วยการเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายหญิงสาวที่ไม่เปิดเผยหน้าอกถูกจับตัวมาลงโทษอย่างไร้มนุษยธรรมเมื่อเชคาวารู้เรื่องนี้เขาก็สั่งให้หญิงสาวทุกคนปิดหน้าอกและมาร่วมงานพิธีในวันพรุ่งนี้เพื่อแสดงออกให้รู้ว่าพวกเราไม่กลัวซึ่งเมื่องานพิธีเริ่มได้ไม่ทันไรพวกทหารก็บุกมาทุบตีหญิงสาวและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เชคาวาต้องสู้เพื่อปกป้องพวกเธอซึ่งนั่นก็ถือเป็นการเปิดศึกครั้งใหญ่ระหว่างผู้มีอำนาจและคนวรรณะต่ำโดยในตอนที่เชคาวากำลังสู้เขาก็ถูกใครบางคนลอบยิงยังดีที่โดนแค่แขนเขาเลยสามารถไล่ล่าตามไปได้และในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่าคนที่ลอบยิงเขาคือคุรุปซึ่งหลังจากนั้นคุรุปก็ถูกยิงไปหนึ่งนัดแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะรอดชีวิตไปได้ตัดฉากไปที่ราชวังเหล่าขุนนางพยายามกดดันให้ราชาเอาผิดเชควาและพวกคนวรรณะต่ำโทษฐานที่ลงมือฆ่าทหารไปหลายนายซึ่งนั่นก็ถือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงทางด้านราชาบอกกับเหล่าขุนนางว่าเขาขอฟังความจากปากเชควาก่อนแล้วจึงจะตัดสินโทษตามกฎหมายบ้านเมืองซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเชควาก็เข้ามาชี้แจงความจริงให้ฟังว่าเขาสู้เพื่อปกป้องชาวบ้านและฆ่าเพื่อแก้แค้นให้กับปู่ที่ถูกรองแม่ทัพฆ่าตายโดยความจริงแล้วรองแม่ทัพกับคนในวังหลายคนเป็นพรรคพวกเดียวกับโคชุนนีเชคาวารู้ดีว่าพวกขุนนางคงไม่เชื่อเขาเลยจับพยานคนหนึ่งมายืนยันพยานคนนั้นคือลูกน้องของโคชุนนีซึ่งเขาก็ได้เล่าความจริงให้ฟังว่าสาเหตุที่แม่ทัพถูกโคชุนนีเล่นงานง่ายๆเป็นเพราะรองแม่ทัพคอยส่งข่าวให้รู้เพื่อแลกกับทองจำนวน 10,000 เหรียญส่วนการสืบหาคนทรยศคนอื่นๆรวมถึงการพิจารณาโทษของเชควาราชามีคำสั่งให้เลื่อนออกไปก่อนเพราะมีงานพิธีสำคัญที่ต้องทำตามประเพณีซึ่งในระหว่างนี้เหล่าขุนนางชั่วก็จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ถูกเปิดโปงในการพิจารณาคดีครั้งต่อไป วันต่อมา คนวรรณะต่ำมารวมตัวที่วัด เพื่อร่วมงานพิธีเฉลิมฉลองสร้างวัดเสร็จ ในวันนี้ชาวบ้านหลายคนได้สักการะพระเจ้า หลายคนได้ดูการแสดงเป็นครั้งแรก น่าเสียดายที่ปู่ของเชคาวาไม่ได้อยู่เห็นสิ่งเหล่านี้ ตัดฉากไปที่มือขวาของเชคาวา เขาถูกขุนนางชั่วจ้างด้วยเงินก้อนโต ให้วางยานอนหลับในน้ำมะพร้าว หลังเดินทางกลับด้วยเรือไปได้ไม่ทันไร เชคาวาและพรรคพวกก็เริ่มง่วงซึม กว่าจะรู้ตัวว่าถูกล้อมโจมตี พวกเขาก็เสียท่าและถูกฆ่าไปเกือบหมด ส่วนทางด้านเชคาวา แม้จะอยู่ในอาการง่วงซึมเพราะฤทธิ์ยา แต่เขาก็สามารถสู้กับศัตรูนับสิบได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เชคาวาฆ่าศัตรูได้คนแล้วคนเล่า แต่ทันใดนั้นคุรุปก็เข้ามาโจมตีในทีเผลอ แม้หลังจากนั้น เชคาวาจะสามารถฆ่าศัตรูได้ทั้งหมด แต่ตัวเขาก็บาดเจ็บสาหัส และท้ายที่สุดเขาก็เสียเลือดจนตาย ซึ่งการตายจากไปของเชคาวา ก็ทำให้ชาวบ้านเศร้าเสียใจ และทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เพราะเมื่อไม่มีเชคาวาปกป้องคุ้มครอง พวกขุนนางก็รังแกชาวบ้านอย่างเหิมเกริม คนแรกที่ถูกเล่นงานคือนางเกลี เธอถูกจับตัวมาซ้อมทรมาน และถูกบังคับให้เปิดเผยหน้าอก เพื่อไม่ให้หญิงสาวคนอื่นๆเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่เมื่อเห็นว่าเธอไม่มีทีท่าว่าจะยอมทำตาม ทหารก็ได้จับพ่อของเธอมาทุบตีจนสลบ นางเกลีทนเห็นพ่อถูกฆ่าไม่ได้ เธอเลยยอมเปิดเผยหน้าอก และยอมจ่ายภาษีย้อนหลัง แต่เธอก็ไม่ได้จ่ายด้วยเงิน เธอจ่ายภาษีด้วยหน้าอกของเธอ เพื่อเป็นการประท้วงผู้มีอำนาจใจทราม ภาพเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลด และการตายจากไปของนางเกลีทำให้พวกขุนนางตกใจกลัว และทำให้ผู้คนทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้น ชาวบ้านทุกคนลุกฮือขึ้นสู้ โดยพวกเขาจะนำศพนางเกลีไปชุมนุมประท้วงที่พระราชวัง แต่หลังจากนั้นพวกขุนนางก็ได้สั่งให้รีบเผาศพ เพื่อไม่ให้นำศพไปประท้วงได้ แต่เมื่อคนรักของนางเกลีมาเห็น เขาก็กระโดดเข้ากองไฟและตายตามเธอไป ซึ่งการกระทำที่น่าสลดหดหู่นั้น ก็ยิ่งสุมไฟความโกรธแค้นให้ลุกโชน ชาวบ้านทุกคนลุกขึ้นสู้อย่างไม่กลัวตาย ทหารและขุนนางหลายคนถูกฆ่า ร้านค้าและบ้านเรือนถูกเผาทำลาย เพียงเวลาไม่นาน ทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยความโกลาหลวุ่นวาย จนในที่สุด ราชาก็ออกประกาศยกเลิกภาษีที่ไม่เป็นธรรม เพื่อให้บ้านเมืองกลับสู่ความสงบตามเดิม สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคน ว่าหากคุณเป็นคนวรรณะต่ำคุณจะยอมตายเพื่อสู้กับระบบ หรือจะยอมถูกรังแกเพื่อรักษาชีวิต ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ